เออครับผม สายล่าได้เฮ็ดเพิงไว้นกนะครับเนาะแต่ก่อนเป็นขอกไก่อยู่นี่ สายล่าก็ได้ทำการเอาเพิง ใส่เรียบร้อยนะครับเนาะ สูง4 เมตรแล้วครับ3 เมตร4 เมตร เอาครับผม วันนี้สายล่าได้ กล่องหยังมาเบิ่งมาแกะเบิ่งกัน เอาแกะเบิ่งลูก แกะเลย แกะเบิ่งว่ามันเป็นหยังกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพอเอามีดมาให้แป๊บนึง แต่ลองมาเบิ่งว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะ ที่ได้ซื้อมา สั่งจาก Lazada โอ้ โอ้ยบ่แม่นว่าจะคือหลายแท้ แนวกันกระแทกโอ้ เอาแกะเลย เป็นหยังแกะแต่ละชุดเด้อ ออกมาแล้ว เป็นยี่ห้อ อีหยังบ่ฮู้หรอกเด้อครับเด้อสั่ง ใน Lazada เดี๋ยวผมแกะอีกอันหนึ่งก่อนครับผม ครับผมผมก็ได้สั่งมาสองชุดเนาะเอาแกะออกมาอีกลูกชุด แกะออกมาให้ดูด้วย เออเทออกมา เทออกมาเรียงกันไว้เฉยๆ เออเป็นอย่างเนาะครับมาลุ้นกัน โอ้ เป็นคันเบ็ดครับผม ชุดเดียวก็พอแล้วเออชุดนั้นเราก็จะ เป็นคันเบ็ดเนาะครับเนาะ เป็นคันเบ็ดหาทอนเนาะ ผมเห็นพี่คนหนึ่งคนสั่งเนาะผมก็เลยอยากลองสั่งมัน ราคาบ่แพงครับ100 กว่าบาท100 กว่าบาทเนาะครับเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมสิต่อให้เบิ่งกันเลยครับ ครับผมผมก็ได้ต่อละยาวอยู่ครับ ประมาณ170เซนนี่ครับ เมตร70เซน ครับผม ผมก็ได้ใส่สิใส่กับรอกตัวนี้นะครับเนาะ เพราะว่า รอกเก่าผมมีอยู่นะบ่อยากซื้อใหม่ ประหยัดตังค์ไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวใส่กันเลยครับผม ครับผมต่อแล้วแล้ว ออกลักษณะนี้แหละ ครับผม ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ มีของมารีวิวเท่านี้ นี่ก็อีกรอกอีกตัวหนึ่งครับผม อันนี้ก็ของเก่าแล้วครับเด้อ จักสิใส่ได้บ่ได้ดอก นี่ก็ได้ ใส่กับชุดนี้ นี่ครับเนาะ ใส่กับชุดนี้ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณจากใจจริงครับ สวัสดีครับ